นี้มาถึงร้านแล้วนะคะ เรามาดูว่าเงินจะถึง สามพันสองร้อย หรือเปล่านะคะทุกคน ให้ให้กำลังใจน้องน้ำใจด้วยนะคะ
เนี่ยไลฟ์สดอีกแล้ว
<laughs> ทำช่อง YouTube อยู่นะคะ ช่องอะไรคะ
อันไหน
คันนี้เหรอน้ำใจ
ร้อยค่ะ
คันเล็ก
ได้คันนี้ง่ายอยากได้คันนี้
คันนี้ ที่จริงแม่ถามว่าหนูจะเก็บอีกนิดนึงเพื่อที่จะซื้อมือถือไหมอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะคะ เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะซื้อคันนี้
อันนี้กี่บาทคะ อันนี้กี่บาทคะ
ถามป้าดูว่ากี่พัน
อันนี้กี่พันคะ
อันไหนคะอันนั้นห้าพันห้าจ้ะ
หนูจะเก็บเงินซื้อคันนี้ต่อ
ตัวเองเหรียญบาทเอาไหมอ่ะ
บาทกี่ร้อยอ่ะ
เหรียญบาทมันจะแลกไม่ได้อ่ะลูก
ซื้อน้ำมันเขายังไม่ให้เลยเหรียญบาท
เหรียญบาทซื้อน้ำมันยังไม่ได้เลยอ่ะ เขาไม่ขายให้อ่ะ
ดูก่อนนะคะว่าน้องน้ำใจจะขาดอยู่กี่บาท น้ำใจนับมาได้เท่าไหร่คะ
เออสามพันสองร้อยเออสามพันสองร้อยค่ะ
เหรียญบาทเท่าไหร่อะเหรียญบาทกี่ร้อยอ่ะ
เหรียญบาทสองร้อย
สองร้อยโอเคเอา
อันละกี่บาท คะ อันละกี่บาท อันนี้สามพัน
พัน
สาม
ไหนไปดูให้แม่ดูซิคันไหนชี้ให้แม่ดูหน่อย
ล้อหลัง ได้
คลิปนี้น้ำใจจะบอกเพื่อนๆว่ายังไงบ้างถ้าเกิดอยากได้ของ
เดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อให้ได้
มันเก็บเงินซื้อให้ได้ใช่ไหม
เราจะซื้อสามล้อคันนั้นต่อ
มากับใครบ้างวันเนี้ย
คุณแม่พี่แนทแล้วก็หนู
พี่แนทก็ปั่นพาน้องมานะคะ ว่าแม่ปั่นคันเล็กมาตามหลัง เกือบสลบเลยค่ะเพราะมันไกลเหมือนกันนะคะ
ไม่นะ สองร้อย
ไปดูจักรยานที่น้ำใจต้องการนะคะ มันจะ มีอะไรที่แปลกตรงที่จับใช่ไหมคะ
เก้าสิบสามพันสองร้อย
นี่สามพันสองร้อยโค้
จะไปนับอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ครบแล้วจะบอก
พอจะจริงไหม